ประวัติและความเป็นมาของอาณาจักรล้านนา คืออาณาจักรโบราณของชาวไทยยวน ตั้งอยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยในปัจจุบัน มีศูนย์กลางอยู่ที่เชียงใหม่ ก่อตั้งโดยพญามังราย ราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบสาม มีภาษา อักษร วัฒนธรรม และประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ มีความรุ่งเรืองหลายศตวรรษ ก่อนจะอ่อนแอลง และตกเป็นรัฐในอารักขาของพม่า ก่อนจะสิ้นสุดสถานะอาณาจักร และรวมเข้ากับสยามในเวลาต่อมา วัฒนธรรมและสังคม ภาษาและอักษร มีภาษาถิ่นเหนือ หรือไทยถิ่นเหนือ และตัวหนังสือของตนเอง ศาสนา พระพุทธศาสนามีบทบาทสำคัญ โดยมีการรับแนวคิดและอิทธิพลจากลังกา วรรณกรรม มีการสร้างสรรค์วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ เช่น ชินกาลมาลีประกรณ์ ตำนานมูลศาสตร์ และตำนานจามเทวีวงศ์ การสิ้นสุดของอาณาจักร ความเสื่อม อาณาจักรเริ่มเสื่อมลงในปลายรัชสมัยพญาแก้ว จากสงครามกับเชียงตุง และภัยพิบัติทางธรรมชาติ อำนาจจากภายนอก ล้านนาตกเป็นรัฐในอารักขาของราชวงศ์ตองอู คือพม่า ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง รวมเข้ากับสยาม ในปีพศ สองพันสามร้อยสิบแปด หรือคศ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หัวหน้าเผ่าล้านนาได้เข้าร่วมกับสยาม ทำให้การปกครองของพม่าสิ้นสุดลง และล้านนาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรรัตนโกสินทร์